สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่าน ทำเมนูอาหารอีสานนะคะ คือแกงขี้เหล็กค่ะ ซึ่ง ผักขี้เหล็กนะคะจะแตกยอดเยอะในช่วงหน้าแล้งนะคะ เราก็จะนำ ผักขี้เหล็กเนี่ยมาปรุงทำเป็นอาหารได้หลายเมนูนะคะ ใส่ หมูหรือว่าใส่ย่างหมูหรือว่าใส่เป็นอ่อมหอยแกงหอยก็ได้นะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ดิฉันได้ทำคลิป เอาไว้เป็นแกงขี้เหล็ก ใส่หนังนะคะ เป็นอาหารอีสานค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็จะทำอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับแกงขี้เหล็กใส่ย่างหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักขี้เหล็ก มาต้มด้วยกันนะคะ วิธีเด็ดเอายอดขี้เหล็กนะคะ แล้วก็เด็ดเอายอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆนะคะ ช่วงปลาย เราก็เด็ดได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราเด็ด เอายอดขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่หม้อ เตรียมที่จะไปต้มนะคะ เต็มหม้อพอดีนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ เต็มหม้อก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลาเราต้มไป ผักขี้เหล็กเขาก็จะยุบตัวลงนะคะ ใส่น้ำให้ท่วม ผักขี้เหล็กเลยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นแล้วก็ปิดฝานำไปต้มนะคะ เราจะต้มไว้แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูใหม่ค่ะ เมื่อเราต้ม ขี้เหล็กไว้ 30 นาทีแล้ว แล้วก็มาดูกันนะคะ อาจจะเห็นว่าตอนแรกดิฉัน นำขี้เหล็กลงไปต้มในหม้อ ผักขี้เหล็กเนี่ยจะเต็มล้นออกมานะคะ แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่งเขาก็จะยุบตัวลงพอดีเลยนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่า พอเราต้มไปสักพักหนึ่งจะมีน้ำสีเหลืองๆแบบนี้ออกแดงๆหน่อยนะคะ ออกมานี่เป็นน้ำขมนะคะ เราจะต้ม ขี้เหล็กเนี่ยให้เปื่อยเราต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็ใช้เวลาต้ม แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือว่า ให้น้ำสีแดงๆเขาจางหรือว่าจืดออกนะคะ เราถึงจะนำขี้เหล็กไปแกงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขี้เหล็กไปเปลี่ยนน้ำนะคะ ล้างจนกว่า น้ำสีเหลืองๆนะคะ จะหมด แล้วก็นำไปต้มใหม่อีกครั้ง ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 2-3 รอบนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ต้มขี้เหล็กมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนน้ำประมาณ 3 ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็นำกลับมาต้มใหม่ จนขี้เหล็กจืดแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ขมแล้วค่ะ เราก็จะนำ ขี้เหล็กไป ล้างน้ำทำความสะอาด เตรียมทำแกงขี้เหล็กใส่ หมูย่างต่อไปนะคะ เราจะเด็ดเอาใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่ค่ะ ไปใส่แกง ผักขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กจะได้อร่อยๆค่ะ ตอนนี้ย่างขาหมูเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในการทำแกงขี้เหล็กใส่ขาหมูกันค่ะ เราจะมาดูส่วนประกอบและก็วิธีทำแกงขี้เหล็กกันเลยนะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยก็จะมี ขี้เหล็กนะคะ ที่ดิฉัน ได้ต้มไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ส่วนแกงขี้เหล็กในวันนี้จากที่เห็น ในคลิปเมื่อเช้านี้ดิฉันต้มเต็มหม้อเลยใช่ไหมคะ เยอะมากค่ะ และก็ได้แบ่งบางส่วนออกมาทำกับข้าว ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะนำมาใส่ภาชนะพลาสติกนะคะ และก็ปิดฝาให้มิดชิดนะคะ นำไปเก็บไว้ในตู้เย็น ใส่ไว้ในช่องธรรมดานะคะ เก็บไว้ได้นานค่ะ ประมาณ 1 อาทิตย์ ถึง 2 อาทิตย์เลยนะคะ เวลาเราจะนำออกมาทำอาหารหรือว่าทำกับข้าวนะคะ แล้วก็แบ่งออกมา ทำนะคะ แล้วก็ปิดฝาไปแช่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนประกอบ ถัดมาก็จะมีตะไคร้สดนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาด ตัดเป็นท่อนแล้วก็ทุบก่อนที่จะนำไปแกงนะคะ แล้วก็มีใบแมงลักค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหัวหอมแดงนะคะ ปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดได้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผ่าเป็นครึ่งซีกนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำใบยะนางค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็จะแกงขี้เหล็กใส่ขาหมูย่างนะคะ สำหรับส่วนประกอบ อย่างอื่นนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องปรุง เราก็ดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับหมูที่เราย่างเสร็จนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นให้เสร็จหมดเลยนะคะ เมื่อเราหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ รวมใส่กับขี้เหล็กเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเตรียม แกง ขี้เหล็กในขั้นตอนถัดไปนะคะ ใส่ตะไคร้ที่ เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นให้ใส่น้ำใบยะนางที่เราเตรียมไว้ลงไปให้พอดีเลยนะคะ ที่เราจะแกงแต่ละครั้งค่ะ ใส่หอมแดงที่เราเตรียมไว้ลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ปิดฝาหม้อไว้นะคะ รอให้หม้อเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้หม้อก็ได้เดือด แล้วนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วก็ โอเคค่ะ เราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ใส่เกลือแกงลงไปนะคะกะเอาพอประมาณค่ะ ดิฉันจะใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่น้ำปลานะคะ กะเอาพอประมาณเหมือนกันนะคะ ดิฉันจะใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ รสดีนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้ทำการแกง ขี้เหล็ก ต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะสำหรับ เครื่องปรุงหรือว่าส่วนประกอบในการทำแกงขี้เหล็กใส่ขาหมูในวันนี้ดิฉันได้เขียนไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ หลังจากที่เราชิมแล้ว อร่อยแล้วนะคะ พอดีแล้วเราก็ใส่ ใบแมงลักนะคะ ที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนสุดท้ายนี้เลยนะคะ เพราะว่าใบแมงลักเขา จะสุกเร็วนะคะ เราก็เลยต้องใส่ในขั้นตอนสุดท้าย หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ภาชนะเตรียมเสิร์ฟกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ ชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะฟรีสไตล์ Thongyad ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย